Signed Photo A3 ของ Earn กล่องใหญ่เหมือนกันขนาดเดียวกัน
อ่า
คือกล่อง Signed Canvas ของ จี จี รุ่นสาม พร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ถ้าใครที่สนใจรูปนี้
อ่า
พี่เต้ยบอกมาเลยว่า
เท่าไหร่
นี่จะเป็นที่แรกที่
ทุกคนจะได้เห็น Canvas
จะได้เห็น Canvas ของ จี จี รุ่นสาม
Sign
Signed Canvas จีจีรุ่นสาม
Canvas ของจีจี นะครับ
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ยังไม่ได้แกะ นี่คือ Photo Set Memorial of Handshake สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Payu
พี่ Payu
วันนี้เป็นวันเสาร์ที่
ที่
ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เรามาเราก็ต้องมีของอีกแล้วสิเนี่ย
ถูกต้องแต่เป็นของที่ไม่ใช่ของเรา ไปยืมจากพี่ที่รู้จักที่เป็นผู้โชคดีมา
คุณไม่ขโมยเข้ามาใช่ไหม
ผมไปขอยืมเขาแล้ว อ่าแต่ก่อนที่เราจะไปดูของนะครับ
อ๋อ
ก็อย่างที่เกริ่นกันก่อนกันว่า
อ่า
ตอนประมาณตีหนึ่งของวันที่สิบเก้า คือคืนของวันที่สิบแปดเนี่ยก็ฝ้ายก็มาไลฟ์เนาะก็บอกว่าตัวเองได้พ้นสภาพจากการเป็น
สิบเก้า อืม สมาชิก
สมาชิกเป็น member ของ BNK48 แล้ว
นะครับ
นะครับ แล้วก็ด้วยเขาเรียกว่ามีคำถามมากมายที่เกิดขึ้นที่ต้องถามกับอฟช
อ่ะ อืม
ซึ่งก็เป็นวันเดียวกันกับที่ในตอนบ่ายเองก็มีงาน We Talk to You พอดี
อ่า
ก็ทำให้ทางครูปิ๋มแล้วก็ทางผู้บริหารเองก็ต้องออกมาชี้แจงรายละเอียด
นะ
ก็โอเคครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย
นะครับ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะมีการเคลียร์กันให้ลงตัว
อืม
นะครับ
ก็อยากให้ทุกอย่างจบด้วยดีเนาะ และไม่ได้แค่ อ่า ฝ้ายด้วย ยังมีน้องจีจี้มาด้วย
<laughs>
คืออันเนี้ยคือผมเชื่อว่าเราทุกคนเซอร์ไพรส์แน่ๆ
แล้ว เออใช่มันเป็นระลอกสองเฉยๆเลยเฉยเลยอ่ะ
คืออยู่ดีๆก็กลายเป็นแบบ อ้าว มีคนนี้ใน ในแบบระบบด้วยเหรอที่แบบจะต้องออกอะไรเงี้ย
อ่ามีอยู่ดีก็มีประกาศผมมาสองฉบับผมก็แบบตกใจเลย
เออ เออ นะ ก็ ก็ขอ เขาเรียกว่าขออวยพรให้ทั้งสองคนละกัน ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็น อ่า BNK48 ละ แต่ในเชื่อว่าในวงการนี้นะครับ ก็ถ้าน้องยังต้องการอยู่เนี่ย พี่เชื่อว่าความสามารถของทั้งสองคนเนี่ย
อืม
ไปต่อได้
ใช่เราน่าจะเห็นน้องในผลงานน้องในอีกอนาคตแน่นอนมั่นใจอย่างนั้น
นะครับ อืม อ่ะ นะครับ
นะครับ
อ่ะ เรามาพูดถึงของในวันนี้ดีกว่า
ได้มา
นะ
มันคือ
เห็นกล่องใหญ่ๆสองกล่องนี่ไหม อ่ะ กล่องนี้
อ่า
คือ
ไซส์ไม่ธรรมดาเลย
อ่า มันเป็นรางวัลครั้งที่สอง สำหรับคนที่ซื้อของ เกินหกร้อยบาท อ่ะจะได้หนึ่งสิทธิ์
อ้าว อ่าฮะ
นั่นก็คือ Signed Photo A3
นี่คือ เอสาม
อ่าใช่ก็เป็นรูป
ของใครครับ
เหมือนรูปเขาเรียกว่ารูปเลยนะชุดยูนิฟอร์มอ่า
ชุดยูนิฟอร์มอ่าเท่าที่เห็นกันเนาะ
อันนี้คือของ Earn
แน่
เออ ต่อมาอีกกล่องนึง
อ่ะมีอีก
นี่กล่องใหญ่เหมือนกันขนาดเดียวกัน
อ่ะ
คือกล่อง Signed Canvas ของ จี จี รุ่นสาม
จะบอกนะว่าสองกล่องเนี้ยมาจากคนคนเดียว
ถูกต้อง
เขาซื้อไปกี่บาทครับคุณ
เขาซื้อไป สี่พัน ประมาณ เพราะว่าเขาซื้อรอบอ่าลุ้นรอบแรกใช่ไหมกับซื้อลุ้นรอบสอง
เออ
อ่าอย่างละรอบละ สองพันโดยประมาณ
อ๋อ
แต่เขาได้สองรางวัล
คุณซื้อไปกี่พัน
ผมซื้อเหมือนเขาเลยประมาณเนี้ย
ประมาณ
สี่พันเกือบห้าพัน
สี่พัน อ่ะเป็นไง
ไม่ได้สักอย่าง ดู อ่ะแต่อย่างน้อยก็โชคดีที่พี่เขาได้ แล้วผมขอยืมเขา
เออ
อ่ามา unbox อ่า
เราเราพูดชื่อเขาออกอากาศได้ไหม
พี่เต้ยอ่าแล้วเขาก็บอกเลยครับว่าสอง
เออ
กล่องนี้ พร้อมที่จะ จำหน่ายถ่ายทอดตลาด
<laughs> แต่คือเขาให้คุณเอามาเปิด
แต่เขาให้ผมเอา unbox มาก่อน
เนาะ
อ่า นะครับอ่ะ
เป็นเป็นคนดีอะไรอย่างนี้
ก็ขอบคุณพี่เต้ยมากๆขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับพี่
อ่ะ เรามาเปิดกันเลยดีกว่า
เออเปิดกันเลย
อ่ะ กล่องเนี่ย อ่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ กล่องเนี่ย แทบจะ ล้นเฟรมของ จอผมไปละ
ใช่ใช่แค่ตัวกล่องเนาะแต่เอสาม
อ่า ครับ
มันก็ใหญ่อยู่แล้วนะอันนี้ก็จะใช้ เอ สาม เลยมั้ง
อ่ะ
ใช่ไหม
ผมบอกเลยว่ากล่องนี้ยังไม่ได้แกะ แต่กล่องจีจี้แกะแล้ว อ่า
อ๋อ
กล่องเนี่ยใหญ่เกินตัว
ใหญ่เกินตัว
ใช่
เป็นงั้นไป
ครับ เรามาดูกันนะครับว่ากล่องนี้เนี่ยเขา ห่อมายังไง
แทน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  แต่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 
อืม
โอ้ก็หนาอยู่เนี่ย ถ้าดูจากกล้องนะฮะจะเห็นว่าแบบมันจะเหมือนเป็นโฟมห่ออยู่สี่สี่มุมนะครับ
อ่ามีมุม
อ่า
อืม
นะคือตาเปล่าเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่กล้องเนี่ยเห็นชัดอยู่ว่าโอเคเรามีโฟมห่ออยู่สี่มุม
อืม ครับ อืมอืม
อ่ะ
ไป
อ่านี่ได้แล้ว
อืม มี อ่า เขาเรียกว่าทำ กันขอบมาให้อย่างดี
อ่า อย่างน้อยก็มั่นใจว่าขอบคุณต้องไม่ยุบ
อ่า ครับ
นะครับ เดี๋ยวซองไก่ดีนะเอาไปประมูลขายต่อ
อืม
อันที่ตอนนี้ก็ลุ้นมากเลยนะ
คือผมไม่อยากให้พลาสติกมันมันขาดอะเข้าใจปะ
เข้าใจเข้าใจ
เออทุกคนครับ
อ่า
ผมพูดก่อนว่า ซีลพลาสติกที่ห่อมาตอนเนี้ยตรงเนี้ย คือเหมือนห่อซีดี
อ๋อ
ของอัลบั้ม บี เอ็น เค ทั้งหลาย
อ่ะ
ที่จะต้องแบบแกะพลาสติกแข็งๆนั้นออกจากซีออกนั่งนอกซีดีก่อน
อ๋อแบบแบบที่แบบเป็นแนบนิด
ใช่ใช
แนบชิดสิทธิ์กับตัวซีดีนะ
่ ใช่ครับอ่าโอเค
อ่า
พร้อมหรือยังครับ ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
ผมไม่อะไรอ่ะคุณนี่แหละมันคือ
ก่อนที่จะเปิดผมขอบอกว่า
บอกว่า
Earn คือ โอชิของผมเหมือนกัน
คือ
นี่
ผมไม่อยากถามเขาเลยอ่ะ ผมไม่อยากถามเขาเลยว่าเขาไปได้สิ่งนี้มาในราคาเท่าไหร่อ่ะ
นี่คือ เอส เอส อาร์ ของ Earn นะครับ ใบนี้อยู่กับผม
คุณไปได้มาอย่างไร อะไรอย่างนี้ดีกว่า
ก็พี่เต้ยคนนี้แหละได้มาเหมือนกัน
เดี๋ยวพีเตอร์จะได้ Earn สองคนสองอันเอ้ยสองอย่างไม่ได้เลยนะอย่างเงี้ย
ใช่ ได้
เอส เอส อาร์ Earn ก็ได้
ใช่แล้ว
A3 Earn ก็ได้
ใช่ คือดวงสมพงษ์กับ Earn ไปไหน
โอโอเค
อ่าแต่โชคดีที่ผมรู้จักพี่เต้ย อ่ะ พร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม
เต
อ่า
น อ่าก็เป็นรูป ทางการที่เราเคยเห็นกันอยู่ทุกที แต่ว่าจะมี
ใช่
detail อยู่
ครับ
เพิ่มเติมนะฮะ
ครับ นั่นก็คือกล่องของขวัญ
อ่า
ต้นคริสต์มาส
อ่า
แล้วก็เหมือนไม้เท้า
ขนมขนม
อ่าขนมไม้เท้า
candy cane candy cane
อ่าแล้วก็ถุงเท้านะครับแล้วก็
อ่าคริสต์มาสมากมาก
ลายเซ็น Earn
ไอ้ยา
มาเทียบกันก่อนดีกว่าว่าลายเซ็นเดียวกันไหมครับโอ้ลายเซ็นเดียวกันเลย
ซ้อมมาดีซ้อมมาดี
อืมครับ นี่คือลายเซ็นจริงๆของน้องน้องเขียนเอง
เออ ไม่ปริ้นไม่ปริ้น
ไม่งั้นเขาไม่พูดว่า
โอเค
size photo
น่า
อ่าขอโทษที
เป็นการการันตี
เป็นการการันตีว่านี่คือของจริงนั่นก็คืออย่างที่เขาพูดว่า size poster A3
อ่า
อ่า
นะครับ
อืมโอเค
โอ้ถือว่า
ครับ
ใหญ่จุใจ
ใจจุใจถ้าใครที่สนใจรูปนี้
อ่า
พี่เต้ยบอกมาเลยว่า
เท่าไหร่
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ว้าว
ต่อรองได้
ว้าว เป็นราคาที่ว้าวมากนะฮะ
เออ
เอาจริงๆก็หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนี่ก็ถือว่าเป็น rate ของของที่แบบว่าเป็น เอส เอส อาร์ เนี่ยที่ โอเคนะ
อืม
เออผมว่าเป็น rate ที่ไม่ไม่แพงเกินไป
ครับ
และไม่น้อยเกินไปเลยเป็น
ครับ
rate ที่แบบกำลังดีมากจริง
อืม ถ้าใครที่สนใจติดต่อผ่านผมมาก่อน
ๆอ่ะ
แล้วเดี๋ยวผมไปคุยกับพี่เตยให้
น่านั่นแหละครับ
อ่า และนี่นะครับคือ Sign Photo เอ้ย Signed Poster A3
นะครับ
ของ Earn
ถามจริงคุณไม่ซื้ออ่ะ
ไม่มีตังค์ อืม ต่อมา คือทราย Canvas ของ จี จี อันเนี้ยแกะมาก่อนแล้ว
อ่ะ
เพราะพี่เตอร์อยากเห็น
อืม
แบบอยากเห็นเองมาก
อ่าทำไมอยากเห็นขนาดนั้น
อ่าก็ อ่า ก็บอกว่าตอนแรกอ่ะ พี่เตอร์อ่ะ พอรู้ว่าได้มา
เออ
ก็อยากจะไป two shot กับน้อง
อืม
อ่า ก็ได้ได้บัตรมาแล้วด้วยนะ
อ่า
แต่ประเด็นก็คือพออีกวันหนึ่งประกาศเฉยเลย อ่า
อ๋อไฟเคลียร์นี่คือ จี จี รุ่นสาม
นี่คือ จี จี รุ่นสาม
อ๋อโอเค
แล้วผมลองไปเช็คดู
ครับ
ผมไม่เห็นรูปนี้
อ๋อ
ที่น้องจีจี้โพสต์
น้องไม่ได้โชว์เหมือนคนอื่น
น้องไม่ได้โชว์ Canvas
อ่า
เพราะเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นที่แรกที่
ทุกคนจะได้เห็น Canvas
จะได้เห็น Canvas ของ จี จี รุ่นสาม ซึ่งการห่อเนี่ย
มาเหมือนกัน
ห่อไม่เหมือน
อ้าว
คือห่อมาอย่างนี้จริงๆ
อ่า
ของของจีจี้เนี่ย
แล้วเขา
พันมาแบบนี้
เขาไม่ใส่มุมให้เหมือนตัว
ไม่ใส่มุม ไม่ได้ใส่มุม
เอ้า ทำไมอ่ะ
เออ แล้วก็สติกเกอร์เนี่ย จริงๆอ่ะ ตอนที่ได้มาจะติดสติกเกอร์ จี จี ตรงนี้นะ
เป็นรูปแบบไหนรูป
อ่า ดูตามที่ผมโพสต์ใน
โอเคดูอย่างที่แปะไว้
ในนั้นได้อ่า ในตัวอย่างที่แปะไว้แล้วกัน อ่า แล้วก็วิธีการห่อเนี่ย ก็ห่อไม่เหมือนกันด้วย
อืม
เนี่ย อันเนี้ยคือใช้กระดาษน้อยกว่า
อ่าโอ้โห
เห็นหลังลางๆไหม เห็นหลังลางๆไหมเห็นหลังลางๆไหมเห็นหลังลางๆไหม
เห็นรางแล้วก็คือใช้ใช้กรอบ Canvas ปกติเลย
อืม กรอบ Canvas แล้วก็เป็น อ่า รูปเนี่ยก็สกรีนบนผ้าไปเลย
อ่า
นะครับ และนี่คือ
ใส่
ทราย Canvas จีจีรุ่นสาม
Canvas ของจีจี นะครับ
อ่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยวกันเอากระดาษนี้ออกก่อนอ่า
ไปแล้วครับ
นะครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
ว้าว
นะครับ
โอเค
อืม
สุดยอดนะเรา
อ่า โลกของหนู จีจี้
น่า
แล้วก็มี อ่า เขาเรียกว่าอะไร
หัวใจนิดนึง
หัวใจ มี
ลูกอมกับต้นไม้เหรอ
อ่า ถ้าอย่างนั้นก็คือต้น ต้นหัวใจ
ต้นหัวใจ
ในลูกอม
และลูกอมอ่า
หรือใน ในปีกก็ได้ เราไม่รู้
<laughs> อ่าไม่รู้
อ่า แล้วก็มีนี่ครับ เอา
มึนๆนะ
เมารัก เออ
<laughs> ไม่ได้โดนตีหัวมาแล้วมึนใช่ไหม่
ใช ครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็เป็นลายเซ็น จี จี เจ อี เจ อี แล้วก็มีหัวใจ
เดี๋ยว อ๋อโอเคโอเคตอนแรกกำลังงงว่าเอ๊ะทำไมเป็น
อืม
เอ็น เค
เออ
สี่สิบแปด
ก็หัวใจเป็น B แทนอื
B แทนเอ
บี เอ็นเค
อ
สี่สิบแปด แล้วก็อันนี้ก็คือรูปดอกกุหลาบตรงนี้นะฮะ
เหมือนลูกอมมากกว่า
รูปดอกกุหลาบนะผม
แบบว่าโอเคมืดมืดนิด
แล้วก็เต้าเบฟของหนูอยู่ตรงนี้นะฮะ
คิดถึงเบฟจังเลยอ่ะ
และนี่ก็คือ I am
อืม
ซูมเลย เรามาซูมเนื้อ เนื้อ เนื้อ เห็นไหมครับ เนื้อ นี่คือเนื้อผ้าจริงๆนะ
เนื้อผ้าจริงๆอะฮะเนื้อผ้าดิบจริงๆเลย
อืม แล้วก็เลื่อน
โว้ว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 
น้องเซ็นจริงนะครับ นี่เซ็นจริง นะ โอเค อ่ะ ถอย ตัวนี้
ครับ
พี่เต้ยก็บอกผมมาเหมือนกัน
อ่ะ
จำหน่าย
จำได้เหมือนกันอีก
จำหน่าย จริงๆอ่ะ พี่เต้ยอ่ะ เขาคามิโอชิจิป
อ่าฮะ
แล้วมีคนรับจิปไปดูแลแล้ว
อ้าวเหรออ่าโอเคโอเค
อ่ะ อยู่ในมือ อยู่ในมือของ
ของคามิอยู่
ชาวทางไปแล้วอ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นสบายใจได้ เพราะฉะนั้นพี่เต้ยก็เลย
อ่า
โอเค อ่า ของจีจี้เนี่ย ก็จะ อ่า เขาเรียกว่าปล่อยให้คนที่
เป็นคามิน้องอ่ารักน้อง
รักน้อง อืมแต่ตัวนี้แพงหน่อย
ครับ
สี่หมื่นบาท
ว้าว
คุยกันได้
อืม
อืม
สี่หมื่นบาทกับ Canvas ตัวนี้
ครับ ครับ ก็ถามว่าราคาแรงไหมก็แรง
แรง
แรง แต่ถามว่านี่คือน่าจะเป็นสามลายเซ็นสุดท้ายที่จีจี้เขียน ถ้านับ ถ้านับกิจกรรมมา
อืม
Happy New Year นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด
อ่าฮะอ่าฮะ
หนึ่ง จะมีรูป Sign Photo ครั้งแรกที่แจกไป
อ่าฮะอ่าฮะอ๋ออ๋อนึกออกละ
อ่า แล้วก็สองก็คือ เหมือนเนี่ยครับ ก็คือ Sign อ่า
เอ สาม
โปสเตอร์เอสาม
โพสเตอร์สาม
แล้วก็สุดท้ายก็คือ Sign Canvas
อืม
อ่า ก็จะเป็นลายเซ็นสามใบสุดท้าย ในฐานะ จี จี BNK48 รุ่นสาม
โอ้
อ่า พี่เต้ยก็เลยขออนุญาตตั้งราคาที่
นะฮะ
สี่หมื่น แต่คุยกันได้
เป็นราคาที่เทียบเท่ากับ เอช เอส อาร์ ของรุ่นหนึ่งหลายๆคน
อืม
เลยนะครับ
แต่อย่าลืมนะครับว่า Canvas นี้มีอันเดียวในโลก
ชิ้นเดียวในโลกฮะ
ครับ อ่ะ ถ้าใครที่สนใจ คอมเมนต์มา
อ่า
อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาคุยกัน
ก็
อ่า เดี๋ยวผมเป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นตัวกลางให้ อ่า ว่าให้ติดต่อใครที่ไหนยังไง
A few moments later.
และก็ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้มีแค่นี้นะฮะ
มีอะไรอีก
นี่ฮะ
เดี๋ยว
งงไหมว่านี่คือกล่องอะไร
ไซส์เหมือน photo set แต่เดี๋ยวสิ
ใช่ครับ
photo set ช่วงนี้มันมีขายแล้วเหรอ
นะ อย่างแรกเลย ผมให้ดูปี บี เอ็นเค
สองพันสิบแปด
นะครับ
สองศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สองหนึ่งเก้า
นี่คือ photo set ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด อยู่ตรงนี้จำนวน ยี่สิบ ชิ้น
มันอยู่ถึงตอนนี้ได้ไงเนี่ย ทำไมเขาไม่เปิด
พี่เต้ยไม่ได้แกะกล่องนี้ กล่องนี้ยังอยู่ในสภาพ ที่รับของมาเสร็จปุ๊บก็ยังอยู่เหมือนเดิม ยังไม่ได้แกะ นี่คือ photo set Memorial of Handshake
ครั้งแรก
ใช่ครับ นี่คือ photo set Memorial of Handshake
มันเก่ามากเลยนะ
ครั้งแรก ถูกต้อง ถ้าคุณจำได้
นี่
ผม
นี่คือการขิง
ผม
แอบขิงนะฮะ
ผมไม่มี อ่า เขาเรียกว่ารูปปกของจิ๊บ
อ่า อ่าอ่า
อ่าอ่า แต่ผมมีรูปนี้หนึ่ง
นี่คือแอบขิงนะฮะ
จะพูดว่าไง อ่ะ นี่ อันนี้เซตสองนะ เซตสาม
อ่า
เซตสี่
อ่า
เซตห้า
อันนี้ฮาโลวีน อ่ะ
เซตหก เซตเจ็ด
อ่าชุดไทย คริสต์มาส
เซตแปด
อ่า คุกกี้
และเซตนี้ครับ
นี่คือเซตของ Memorial of Handshake นะฮะ
ซึ่งคือกล่องนี้ทั้งหมด ยี่สิบ ชุด ยี่สิบ เซต แล้วเซตเนี้ยไม่ธรรมดาด้วย เป็นเซตที่ Official ส่งของ delay
เอา
เขาเลยชดเชยให้ว่าหนึ่งเซตเนี่ยจะมีอยู่หกรูป
ว้าว
เพราะฉะนั้นกล่องเนี้ย ยี่สิบคูณหก
อืม
ก็จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบ รูป ที่ยังไม่ได้แกะ
โอ้ เปิดกันตาแตก
แต่อย่าลืมนะครับว่ากล่องนี้เป็นกล่องที่อ่ายังไม่มีเขาเรียกว่าไอ้กระดาษกั้น
อ่า
ยังไม่มีอ่า
ใช่ใช่
ยังไม่มีอะไรเขาเรียกกระดาษไขรองแต่ละใบ
อ่า
พี่เต้ยก็เอามาขายด้วยเหมือนกัน
อ้าว
มาฝากผมขาย
เดี๋ยว คือเราแค่โชว์ เราไม่แกะ
เราโชว์ เราไม่แกะ
อ๋อแต่ฝากขายทั้งกล่อง
ฝากขายทั้งกล่อง
โอ้
พี่เต้ยให้ราคากล่องนี้ เก้าพัน บาท
เก้าพัน บาท
ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สำหรับคนที่ต้องการเอาไปแกะเอง ก็ลองดูละกันว่าคุณพิจารณาเองละกัน
เออ
กล่องเนี้ย เก้าพัน บาท
อืม อืม
สำหรับใครที่เก็บสะสมของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท
นะครับ
ผมแนะนำว่าลองพิจารณาตัวนี้ดูในราคา เก้าพัน บาท
อ่ะ
แล้วคุณเอาไปสุ่มเอง
คุณจะได้ความลุ้นและจะได้ของที่ค่อนข้างที่แบบว่าหาหายาก
เอ่อ แร แรมากๆครับ
ในขณะนี้นะครับแรมากๆ
ถ้าใครสนใจติดต่อได้สามเกาะสามอันนี้เลย
นะครับ สามอย่างนี้นะฮะ
อืม อ่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน
นะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ